อ้าว
ลุงหนวด
พี่เป็นคนวาดเหรอ
ใช่
โอ
ใช่
ของมันจะมีแค่
พี่ทำไม
เค
สองอัน
พี่ทำไมต้องขวดเขียวด้วยไม่เข้าใจขวดสีอื่นไม่ได้เหรอ
<laughs>
พี่เอิร์ธ บีคาดหวังกับพี่
คุณ ไม่ยุ่งดิไม่ยุ่ง
<chuckles> อะไรเนี่ย
งั้นอะ พี่อะ
<laughs>
เออเอาดิ
แมวเหรอ
<laughs> เสียใจ
<laughs> เอ้ยตัวอย่างเล็ก
ขาดสารอาหารว่ะตัวเนี้ยค่อนข้างขาดสารอาหาร
พี่ พี่
ตัว
พี่ทำไมหัวมันใหญ่กว่าตัว
หัวโตไหม
ฮะ
อะ
เป็น
พี่เลี้ยงยังไงให้น้องหัวใหญ่
เป็นปอลิเป็นปอลิโอไงเป็นปอลิโอไง
นี่ตอบถูกกันหมดเลยปะเนี่ย
เกือบถูกหมด
ขาดสารอาหารว่ะ
เกือบถูกหมดเกือบถูกหมดเห
มาวัดใครตอบมาวัด
ลือพี่เปาเหลือมาร์คกับมาไม่
เกินว่ะ อย่าคิดเยอะดิเฮ้ย
เพิ่งเล่นไปสองเกมเอง
สงสัยวาดง่ายไป
คิดเยอะเกินอ่ะ
ป่าบุญวาด
อ่ะ โอเคตามบุญวาด
อ๋อกูรู้แล้ว
มีบวกด้วยนะ อ๋อโอเค
เฮ้ย
<laughs> ปลัด <coughs>
เหมือนต้องมีคนประเภทเนี้ยเนาะ
คือเนี่ยเขาเล่นอย่างเงี้ยแล้วจะไม่ให้พี่เริ่มเกลียดได้ไงวะ พี่ชู
โชว์ skill ดิพี่โชว์ skill ดิ
ต้องพูดนะพี่
เหมือนแค้น
อะไรพี่
ขวดเบียร์
อ๋อถ้าพี่เปาขวดเบียร์
ถ้าพี่เปา
ขวด
เหล้าก็น่า
ขวด
เบียร์
จะถูก
มันเป็นหมวดสัตว์นะ
สัตว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> มันตัวอะไรวะนะ
อ๋อ
มันวาดยากอะแป๊บนึง
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีคนตอบถูกอ่ะ
มันต้องไม่ซ้ำดิ อย่างวะ
อ๋อ กูรู้แล้ว
อะไรวะ
พี่มันเป็นสัตว์ขาเยอะ
อะไร
มันเป็นสัตว์ขาเยอะพี่นึกเอาแล้วกันตัวอะไร
อยู่ อ่าที่มาขาอะไรแล้วอะตะขาบปะอะไรวะ
พี่มาขาไม่ใช่ตะข
กิ้งกือ
อ๋
าบ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะ
อ
พี่มาขาไม่ใช่ตะขาบ
เอ๋ย
ตกไปอยู่ที่สี่
ของ
แต่เขามันจะเป็นแบบนั้นแหละ
จริงอะมีย้อน
อ่ะ
ใช้กระดาษได้คุ้มมาก
มันเป็นหมวดสัตว์
อะไรอ่ะ
เออ
ใช่เหรอ
เอาแยะ
ไอ้
อ่ะมีสีด้วยเหรอวะ
อะไรวะ
มีสีด้วยเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอก
เออ
เดี๋ยวจะบอกคำตอบ
เออ
ให้ถึงครึ่งก่อนให้ทายเอาไปก่อน
อ้าว
อู้
<laughs>
เกลียดมาน้ำอ่ะ
อะไรอ่ะ
คือปียอนนะแค่พูดคำว่าเกลียดแต่วุ้นน่ะคือเกลียดจริง
ไม่ถึง
อ่านไม่ถึง เหมือนเป็นเกม
คล้ายๆไอ้ท็อปแล้วอะ
โอ้โห
โอ้โหมั่นใจในของตัวเองมากเนาะ เกี่ยงกับหนอน มั่นใจในของตัวเองจังเนาะ
ไม่ได้พูดนะคิดไปเองมีแต่คนคิดไปเองทั้งนั้นเลย
มั่นใจในของตัวเอง
ไอ้เหี้ย
แต่ว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ในของ
อันเท่าเห็ดเข็มทองทำเป็นคุยไอ้สัตว์
เออพี่แหละเอาเลย มาแกอยู่ไหนแต่แกยังจะมาเล่น
พี่วัด
เสียงดัง
ฮ่าฮ่า
ไม่เป็นสัตว์ปะ ที่อย่างวะ
บอกถูกอ่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะพี่เลิศมากชอบชอบ
สุดยอดว่ะ detail แบบว่า
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
เต็มสิบ เต็ม10ให้15เลย detail อ่ะ
ให้10ไปเลย
กว่าจะเข้าเครื่องกว่าจะเข้าเนื้อเรื่อง
ป่อง
เออ อะไรคือเบาก้นเนาะ
นมข้นน่ะเหรอ เอาอีกแยะ
สัตว์ใช่ไหม
แบบบ้านแกเหรอวะเนี่ย
สัตว์นะ อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย
อะไรวะนะ
อยู่กับคนเหรอ
ถ้าพิมพ์คำนี้ไปแม่งรู้แน่เลยขอครึ่งทางกัน
อะไรวะ โอ้ยปวดหัว
เออ
หัว
เหรอ
อยากชอบเลยว่ะ
อะไรอะ อะไรผัวผัวคืออะไรวะ
อยากชอบเลย ทำไมมันได้แต่คำแบบนี้วะ
แล้วมันเหมือน แล้วมันเหมือนตรงไหนวะ
เออ
เคยเห็นปลาช่อนตัวแบบนี้
ก็วาดช้อนแล้วก็เปลี่ยนไม้โทเป็นไม้เอกไม่สังเกตกันเอาโอ้โหเอ้ย
เออว่ะ
โอเคโอเค
ความคิดของเราเองว่ะจริง
ช้อนก็ช้อน
แล้วทำไมปลาต้องแลบลิ้นอะ
ช้อนก็ช้อน
อะไรวะเนี่ย
ไม่วาง
พี่ฮะ
ตอบถูกแล้ว
อ่ะ
ถามจริง
อ่ะ เดี๋ยว
เลยคนตอบถูกเนี่ยก็ถูกจริงๆเนาะ
อะไรอ่ะ
พี่ คืออะไรวะคืออะไรวะ
ไอ้มาร์คมึงอยู่ร้านเหล้ามึงกินเหล้าแล้วสมองแล่นเหรอ
ปล่อยอะไรอ่ะ
อะไรวะ หล่อ
อย่างชอบเลย
คืออะไรอ่ะ
อย่างชอบเลย
อ๋อกูรู้เลย
อะไรวะ
โคตรล้ำจัดเลยคนนี้จะจำเอาไว้ว่ะลุงหนวด
อะไรวะพี่
มันอยู่กับหมาอยู่กับแมวอะ
ลุงหนวดนี่แบบโคตรโคตรเทพเลยว่ะ
หมัด
อ๋อหมัด
โหเลือกยากซะด้วยกู เดี๋ยวนะ
อ๋อเมโลดี้ตรงนี้ใช่ปะจะเข้าร่วม
อ้าวนี่กูวาดถูกปะเนี่ย
เพิ่งเห็นน่ะรียอร์
อืมอืม
เฮ้ยลบไงวะ
อะไรอ่ะพี่
ลบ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 
ลบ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 ก็ลบ
เอ่อ
นก แน่ ไอ้ก่อนเลยเนี่ยพี่ <laughs> อ๋อ
เอ่อ
เอ้า ทำไมวุ้นเส้นตอบได้อ่ะ
<laughs>
อ๋อ
<laughs>
มันคืออะไรวะ
ตรงตัวเกิน
คืออะไรอ่ะ
ตรงตัวเกิน
ตรงเป๊ะเลยนะ
กีเอท
อะไรอะ
ตรงตัวเลย
แล้วหัวขวาน โอ้ยคิดไม่ทัน
เออ
มีสาระเราตอบไม่ได้เลยว่ะ
โอ้โหแล้วอะไรวะ
ชิวๆนี่พี่ลีฟเอาไอพี่เอิร์ธเอาว่ะที่หนึ่งเหรอพี่
อ้าวเหรอ
พี่เอิร์ธ เออเห็นหน้าตัวเองที่หนึ่งเนี่ย
พี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย เออ
โอ้ย นั่นมีคนตอบถูก
เอากูถูกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
งงที่ทุกคนตอบถูกว่ะ
เออ ทำไมทุกคนตอบถูกอ่ะ มันเป็นรูปของไอ้ตัวเนี้ย
วาด วาดแล้วทุกคนตอบถูกก็
อะไร
แปลกใจว่ะ
อะไรปลาหมึกเหรอ
พี่ทำไมเราตอบถูก พี่ทำไมเราตอบถูกอะ
เนี่ย ยิ่งวาดยิ่งงงอ่ะ
เออโคตรมั่วเลย โอ้โห
โอ้
โคตรงงเลยว่ะ
คือเห็นรูปแล้วแม่งมันไม่น่าใช่หมูป่านะเมื่อกี้
โอเค
มันไม่ใช่อ่ะใช่อ่ะ
มานะมึงว่าใครสัตว์กูไม่ใช่คนวาดนะมึงอ่ะเดี๋ยวโดน
ไปดิไปดิ
แต่รูปเมื่อกี้มันไม่น่าใช่หมูป่า
ปลาอะไรวะนะ
เราจะมาวาดเขินเลย เอาวะปลาแซลมอนเหรอ
เออ <laughs> มีคนตอบถูกด้วยเว้ย
เออ
เออ เอาวาดแบบนี้นี่แบบไปไม่ถูกว่ะ
เอาเป็นมิตรไงมันเป็นมิตรไงมันน่ารัก dolphin อะ dolphin dolphin
หมาไฮโล
อ๋อโหย
dolphin dolphin มันคือ dolphin
อืม
จะตอบสเต็กปลาอยู่แล้วเมื่อกี้
คุณเอิร์ธทำไมไม่วาดเป็นโทรศัพท์สองเครื่องมาส่งโลมาอะไรเงี้ย
ส่งลง
โอ้โหแค่เห็นชื่อก็คิดไม่ออกอะไรไม่ออกแล้ว อะไร
อุ้ย นกแหละ
<laughs> มัวถูกเฉย
แค่นี้ก็รู้แล้วเหรอ
ไม่ถูกอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย ง่ายจังวะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อย่างวาดไม่เป็นเลย
<laughs> แค่ปากก็มา
โอ้ย
แค่ปากก็เก่งแล้วอ่ะ ได้เหรอได้ได้เหรอได้เหรอ
มาน้ำวาดดีๆนะ
เรายังมีความหวัง
เอางี้ไม่ว่าเป็นรูปนะแต่บอกได้แค่นี้ว่า
เจ้าชู
ไม่นึกออก จำไว้
อย่างชอบเมโลดี้เลย
จำไว้ มีคนพี่เอิร์ธตอบถูกแล้วแหละแต่ว่ามันอีกชื่อหนึ่ง
อะไรวะ อ๋อ
อ่า จัดมาพี่
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้พี่ย้อนถูกแล้ว
เอ้ย
พี่ย้อนถูกแล้วพี่ย้อนถูกแล้ว
อะไรอ่ะแค่นี้ก็ได้ทุกคนเลยเหรอเฮ้ย
ใช่ไหม
เจ้าชู้วะ
อะไรวะ
อะไรชู
เขาก็บอกว่าม้าน้ำไง
เอ้าวิมผิดนี่เอง
ใครพิมพ์ว่าวรนุช
ไม่เอ้ยพิมพ์ผิด
บอกว่ามาน้ำไม่รู้เลยอ่ะ
พิมพ์ตัวเองทำไมวะเนี่ย
ตอบถูกกันหมดเลยถูกกันหมดเลย
วรนุช
เอ้ย
พี่เปาสู้
จัดมา
พี่เอาเลย
ไอสัตว์เอ้ยกูรู้แล้ว
ไม่ทันบียอน
มันคือตัวอะไรวะ อันนี้เหรอ
แม่งนี่ตรงตัวเลยตรงตัวเลย
ตรงตัวเลยผมชอบ
บียอนที่หัวไว้ คนแรกเลย
อะ
ม้าน้ำอ่ะ
น้ำผู้ชาย
เป็นคนเหี้ย นั่นแหละ เออ
อื้อหือมีคำต่อด้วยนะ
อ๋อ
ผู้ชายอัปรี เออ
อะไร
คอยดูนะเฉลยเหี้ย เออ ชอบ
แล้วแม่งไปอยู่กับพี่ด้วยนะคำเนี้ย
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณ
อ้าว
ผมรอมานานแล้วคำเนี้ย
โอ้โหว่าไงวะเนี่ย เออ
เออสู้ๆ อะไรอะ เหรอ อะไรอะ
เออ
ไข่นก เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อันนี้สัตว์ชนิดนี้พี่เจอประจำบ่อยด้วย
มันชอบกินเลือดคนมันชอบกินเลือดคน
อ๋อ
ไม่รู้จะวาดยังไงวะ
มันเขียนยังไงอ่ะ
กูรู้แล้ว
มันเขียนยังไงอ่ะพี่
เอาว่ะ
อ๋อ ได้ว่ะ
มาตอบไม่ถูกแล้วอ่ะได้แค่นี้แหละ
ผมวาดพระเทศนะข้างล่างอะแต่คนข้างคนมันนิ้วมันพันนี่
ใครวะเนี่ยลุง กด
พี่
อ๋อ
อืม อืม
อ๋อ เอ้ย
ปลาหัวว่ะ ปลาหัวก็เบาอ่ะไอ้เหี้ย
ค่ะ
อย่างชอบว่ะ
มึงขำเหี้ยเลยมึง
ผมบอกให้ถ้าผมทำเนี่ย
นี่เออพี่เอาเลย
ผมเหี้ยทันทีถ้าผมทำเนี่ย
เมื่อวานพี่เปากับพี่ลีฟไม่อยู่ถึงไม่มีคนช่วยผมด่า
เอางี้
ความจังไรของ
โอ้ย นั่นไง
อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ
มันเป็นสัตว์ที่มีหลายสี
ฮะ
หลายสีเหรอ
เหมือนอนาคอนด้าจำได้ไหมที่ว่าไปตอนนั้นน่ะ มันอยู่ในทะเล มีหลายสี
อะไรวะ
พี่เปา
อะไร
พี่เปาเกือบถูกแล้วพี่เปาเกือบถูกแล้ว
หอยอืมงั้นต้องอันนี้แล้วแหละ
อ๋อ
เฮ้ย
ไอ้เท
ไอ้เนี่
่
ย
เหี้ยอะไรวะ
หอยแมงภู่
มันมีหลายสียังไงวะหอยแมงภู่มึงอะ
เออ
พี่ไม่เคยเห็นตอนต้มเหรอมันมีสีเขียว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตรงนั้นวะ
ไม่ตอนซื้อมันมีแต่สีเขียวไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนลวกแล้วไง
ไอสัตว์
เฮ้ย
ว่า
ถอดลวกแล้วไง
มึงบอก
อะไร
ด่านดิ
สีเขียวอ่ะจบเลยไอ้เหี้ยเปลือกมันสีเขียว
ด่านดิ เออ
เออ
อีกแล้วเหรอ
อ๋อ
แล้วมันน่ะชอบพิมพ์ผิดนะ
โอดนะ easy มากเลย
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรวะ
มาอะไรวะ
เนี่ยเวลามันจะทำอะไรอะมันจะพองพองขนฟูฟูฟูสีสีอ่ะ
อ๋อ
อ้วนเหรอ
เออกูไม่ทายแล้ว
ปลาปักเป้าบ้าอะไรแบบว่ามันเจอกันมันจะพองกันแล้วสีมันจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นเขียวจากเขียวเป็นอะไรโอ้
นึกว่าคือใครอ่ะ
กูอีกแล้ว
เนี่ยเหรอ
อะไรมีอะไรต่อด้วยอะ
เออ เออเหรอ ควายเหรอ
อะไร
เนี่ยก็ไม่ใช่
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เคเคเค เกือบถูกก็แหละ
คำหนึ่ง
มา ใส่ว่ามะม่วง
เหี้ยนั่นแหละ
ตัวอะไรวะ
เหี้ยนั่นแหละ
เออ
ไม่ใช่
เหี้ยมันมีกี่ชื่อ
วรนุช
ตะกรวดตะกรวดก็คือตะกรวดตะกรวดไม่ใช่เหี้ยพี่ต้องแยกระหว่างเหี้ยกับตะกรวดให้ได้
เออ
มันคือตัวเดียวกัน
อย่างงี้
ไม่งั้นเขาจะเรียกคนละชื่อเหรอพี่
เออ
แต่ถ้าเป็นม้าน้ำก็เป็นประเภทนี้หมด
อันนั้น มันละ
อ่ะแล้วเหี้ยกับตัวเงินตัวทองอ่ะต่าง
แหละพี่
อันนั้นน่ะอันนั้นก็ชื่อเดียวกันแต่ตะกรวดน่ะ
กันไง
ชื่อเดียวกัน
มัน ลักษณะมันคล้ายกันแต่มันไม่ใช่เหี้ยพี่
มันจะ
แต่ถ้ามึงอ่ะคือเหี้ยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องพี่วุ้นไม่เถียง
อืมผมมันเหี้ย
ไอ้วุ้น
หนูเห็นจะงอยข้างบนหนูก็เลยแบบนี่น่าอย่างยังเหนื่อยเนี่ย
มันคือหมาป่าเว้ย
หนูเห็นจะงอย หนูเห็นหูวันนั้นนี่น่าอย่าง มันชอบกินน้ำผึ้งพี่
ไอ้เจ็บคือหูนี่กูคิดว่าเป็นกบเลยไอ้สัตว์เอ้ย
วาดอะไรวะกูตอบไปตอนแรกกบเลยอะโอ้โห
กูนึ กว่าลูกกระตา กูนึกว่าลูกกระตาเคโลไอ้สัตว์เอ้ย